พึ่งเดเคอามากไป เทนฮากไม่ปลื้มฟอร์มแมนยู แม้ถล่มบอร์นมัธ เอริค เทนฮาก กุนซือทีมแมนยูไนเต็ดระบุว่า ผีแดงไม่ได้มีเกมที่ดีเลิศแม้จะเอาชนะบอร์นมัธได้งดงาม สามต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อวันอังคารที่ สาม มกราคมเนื่องจากต้องอาศัยดาบิด เดเคอา เซฟลูกอันตรายหลายหน เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สาวกเรดอาร์มี่ได้เห็นการทำประตูมากขึ้น หลังจากเกมในครึ่งแรกมีสกอร์เดียวเท่านั้น จากกาเซมิโร่ แต่รวมแล้วนายใหญ่ดัชยืนยันว่าไม่เกี่ยวเกมที่ดีของทีม เพราะหากไม่ได้นายทวารสเปนิชช่วยเอาไว้ก็น่าจะตาข่ายขาด ผมแฮปปี้กับผลลัพธ์วันนี้ไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเรา เราต้องพูดกันตามตรง เราเล่นได้ไม่ดีแบบเป็นทีม เราได้ประตูที่ดี แต่หลายครั้ง ที่เรามีโชค และเราได้ดาบิดเซฟหลายหน เราน่าจะเล่นเป็นทีมให้ฉลาดกว่านี้ เราทำได้ดีที่นำห่าง สองต่อศูนย์ แต่บางครั้งคุณต้องครองบอลเอาไว้ และวิเคราะห์ว่าเมื่อไหร่ที่สมควรบุกไปทำประตู มันเป็นอีกสเต็ป แต่เป็นเรื่องดีเสมอที่เราชนะ สามต่อศูนย์ มันเป็นฟอร์มที่ดีสำหรับแฟนบอลที่ได้เห็นการทำประตู สาม ลูก เราต้องเดินหน้ากันต่อแบบนัดต่อนัด นัดต่อไปเป็นฟุตบอลถ้วย แต่เราต้องการชนะทุกนัด เราไม่ต้องการมองไปไกลให้มาก เราต้องโฟกัสที่นัดหน้า มันจะเป็นเกมที่ยาก เราจำเป็นต้องมีพละกำลังเพื่อเตรียมความพร้อมกับการเล่นเกมวันศุกร์นี้ เทนฮากหมายถึงฟุตบอล เอฟ เอ คัพ นัดต้อนรับ เอเวอร์ตัน